ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเรือ RO EXPLORER 1 นะครับ ที่เสร็จสิ้นภารกิจในการทดลองเดินเรือในทะเลเป็นเวลา 7 วัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับในการทดลอง กวางโจว Shipbuilding International ซึ่งก็ถือเป็นบริษัทในเครือของ China State Shipbuilding Corporation ซึ่งก็ได้เริ่มต้นในการก่อสร้างโครงการเรือบรรทุกรถยนต์เชื้อเพลิงคู่ PCTC BYD 7000 หมายเลข 1 ลำนี้นะฮะ ในเมืองหนานซากวางโจวเมื่อต้นปีนี้เองนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่อัปเกรดที่มีคาร์บอนต่ำเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรุ่น 2.0 ก็ถือว่าเป็นเชิงกลยุทธ์ในความพยายามของ BYD นะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถด้านโลจิสติกส์และจัดจำหน่าย สำหรับเรือ PCTC เชื้อเพลิงคู่ BYD 7000 ลำนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ PCTC ที่มีความยาว 199.9 เมตร กว้าง 38 เมตร แบบร่างยาว 9 เมตร ความเร็วที่ทำได้ 18.5 นอต หรือประมาณ 34.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนระบบขับเคลื่อนก็จะเป็นเชื้อเพลิงคู่ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติ LNG แล้วก็จะเป็นก้าวสำคัญนะครับ สู่การแก้ปัญหาพลังงานที่สะอาดขึ้นในการขนส่งทางทะเล ซึ่งเจ้าเรือลำนี้ก็ยังรวมระบบแบตเตอรี่และก็เครื่องกำเนิดเพลาไว้เป็นครั้งแรกอีกด้วย และในการออกแบบเรือลำนี้นะครับ ก็ยังมีคุณสมบัติประหยัดพลังงานอีกด้วยนะ เช่น อุปกรณ์ประหยัดพลังงาน มาตรการลดการลาก และสีป้องกันการเปรอะเปื้อน และจากรายงานเมื่อปีที่แล้วนะครับ เขาบอกเป็นในว่าบริษัทในเครือของ BYD เนี่ยกำลังพิจารณาสั่งซื้อเรือ RO-RO จำนวน 8 ลำ ซึ่งมีความสามารถในการขนส่งรถยนต์ได้ 7,700 คันต่อลำ ที่อู่ต่อเรือในหยานไถ่มณฑลซานตง ซึ่งในข่าวเขาบอกมาว่าจะมีค่าใช้จ่ายประมาณเกือบ 5,000 ล้านหยวนเลยทีเดียวนะฮะ และตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่ามี 6 ลำนะสำหรับการก่อสร้างเรือ และอีก 2 ลำเนี่ยจะเป็นคำสั่งซื้อทางเลือก และความร่วมมือจากอู่ต่อเรือในหยานไถ่และก็กวางโจว2ที่เนี่ยคาดว่าจะมีเรือรวมกันนะ ซึ่งก็จะเป็นเรือ RO-RO ถึง 10 ลำด้วยกัน ถือว่าเป็นก้าวใหญ่ของทาง BYD ด้วยเช่นกันนะครับ ต้องบอกว่าการเติบโตของการส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นกำลังการผลิตของ BYD แล้วก็การลงทุนโลจิสติกทางทะเลด้วย ซึ่งก็สอดคล้องกับการขยายตลาดในต่างประเทศของ BYD ด้วย ซึ่งในเดือนพฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยแค่เดือนเดียวนะ BYD ประสบความสำเร็จในการส่งออกรถยนต์สูงสุดเป็นรายเดือนนะ ซึ่งก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เนี่ย 30,629 คัน และการส่งออกรถยนต์สะสมประจำปีเพิ่มขึ้นเป็น 26,679 คัน เพิ่มขึ้น 4 เท่าเมื่อเทียบกับต้นปีที่แล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญแล้วก็เป็นก้าวที่ใหญ่เหมือนกันนะฮะของทาง BYD นะครับ รวมถึงในส่วนบริษัทอื่นๆในเครือด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นก้าวสำคัญในการขนส่งโลจิสติกทางทะเล